สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะซี่ก็จะมาสอน ซี่จะมาแจก 50 verbe นะคะที่ใช้บ่อยในภาษาฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่าซี่แบ่งเป็น 2 คลิปนะคะเป็น 2 EP เนาะอันนี้จะเป็น 25 ตัวแรกนะคะ เป็น EP 1 แล้วเดี๋ยว EP 2 จะเป็น 25 ตัวนะคะ ทีนี้ ในคลิปนี้นะคะ สิ่งที่จะสอนก็คือโอเค แจก verbe เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็จะมี ตัวอย่างประโยคให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ซี่จะสอนอ่านนะคะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวดูหัวข้อก่อนนะคะ สักนิดหนึ่งหัวข้อก็คือ les 50 verbes les plus utilisés en français นะคะ อีกรอบนะคะ หัวข้อก็คือ les 50 verbes les plus utilisés en français ก็คือ 50 verbe ที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู verbe แล้วก็ตัวอย่างประโยคใช่ไหมคะซี่จะให้อ่านแต่ verbe ก่อนนะคะ ให้อ่านแต่ verbe ก่อนเพื่อดูว่าใน EP 1 นี้นะคะ ที่มี 25 ตัวแรกคืออะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ อ่าน verbe ให้คล่องปากก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดู verbe พร้อมกับ ตัวอย่างประโยคนะคะคำแปลยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้เอานะคะ อันนี้เน้นการอ่านนะคะ อ่านตามซี่ไปเรื่อยๆนะคะ ลองดูอาจจะช้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะเร็วขึ้นนะคะ โอเคพร้อมนะคะอ่ะไปตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ verbe être avoir faire dire pouvoir aller voir savoir vouloir venir ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ปากไหลๆไปก่อนต่อไปนะคะ numéro 11 falloir devoir voir trouver donner prendre parler aimer passer demander mettre tenir sembler laisser rester อ่ะเริ่มใหม่นะคะ1ถึง25 ใหม่นะคะ อ่านเฉพาะชื่อ verbe ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ อีกรอบนะคะ un deux trois être avoir faire dire pouvoir aller voir savoir vouloir venir falloir devoir voir trouver donner prendre parler aimer passer demander mettre tenir sembler laisser rester โอเคได้แล้วนะคะสองรอบซี่ขออีกรอบเดียวนะคะ รอบนี้ซี่ไวขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อเลยเนาะอ่ะโอเคนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ un deux trois être avoir Faire, dire, pouvoir, aller, voir, savoir, vouloir, venir, falloir, devoir, croire, trouver, donner, prendre, parler, aimer, passer, demander, mettre, tenir, sembler, laisser, rester โอเค จบนะคะ 25 ตัวนะคะ ใครไม่ทันก็ย้อนคลิปแล้วกันเนาะ3รอบนะคะอ่ะทีนี้มาดูเลยนะคะ verbe ตัวที่1นะคะ อ่านหัวข้ออีกรอบนึงแล้วกันนะคะเป็นการฝึกการอ่านนะคะ Les 50 verbes les plus utilisés en français. Encore une fois, les 50 verbes les plus utilisés en français. 50 verbe ที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาฝรั่งเศสนะคะมาดูตัวที่1นะคะ เดี๋ยวซี่ขยับกระดาษเอากันเนาะ ข้อ1นะคะ verbe être นะคะ เป็นอยู่คือตัวอย่างประโยคเช่น Je suis professeur de français อ่านตามได้เลยนะคะ verbe être Je suis professeur de français ฉันเป็นครูภาษาฝรั่งเศสนะคะ ข้อ 2 verbe avoir มีนะคะ J'ai 10 voitures. J'ai 10 voitures. ฉันมีรถ 10 คันนะคะ โอเคนะคะสวยและรวยมาก <laughs> ต่อไป numéro 3นะคะ verbe faire. Verbe faire โอเค verbe faire แปลว่าทำนะคะ แต่ว่า verbe faire เนี่ยมักจะถูกนำมาใช้อยู่ในสำนวนหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าทำแต่ซี่จะเขียนว่าทำนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าประโยคตรงนี้จะแปลว่าอะไรนะคะ Je fais un voyage en avion. Je fais un voyage en avion. ฉันท่องเที่ยว faire un voyage นะคะ faire ซึ่งหมายถึงอย่างนี้นะคะ infinitif faire un voyage ก็คือท่องเที่ยว en avion ก็คือโดยเครื่องบินนะคะ ต่อไป numéro 4 dire นะคะ dire แปลว่าพูดหรือบอกนะคะ Je te dis la vérité. Je te dis la vérité. ฉันบอกความจริงแก่เธอ ฉันพูดความจริงแก่เธอ อย่างเงี้ยนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไป numéro 5เดี๋ยวซี่จะกลับมาย้อนอ่านอีกรอบนะคะ อันนี้ไหลไปเรื่อยๆก่อนเนาะ numéro 5นะคะ verbe pouvoir. Verbe pouvoir แปลว่าสามารถนะคะ Je peux communiquer en français. Je peux communiquer en français. ฉันสามารถสื่อสารด้วยภาษาฝรั่งเศสนะคะ ต่อไป numéro 6 verbe aller. Aller นะคะ แปลว่าไป Je vais en France. Je vais en France. ฉันไป <laughs> จะฉันทำไมเนี่ย ฉันไปประเทศฝรั่งเศสนะคะ โอเค ต่อไป numéro 7นะคะ verbe voir. Voir เห็นหรือมองหรือดูนะคะอ่ะ Je vois le film avec mon ami. Je vois le film avec mon ami. ฉันไปดูหนังนะคะ ดูภาพยนตร์กับเพื่อนของฉันนะคะ ต่อไป numéro 8นะคะ verbe savoir. Verbe savoir แปลว่ารู้หรือทราบนะคะ Je sais nager. Je sais nager นะคะ ความจริง verbe savoir มันเขามีวิธีการใช้ของเขานะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยคือ savoir บวก infinitif ก็คือแปลว่าทำอะไรเป็น สามารถทำอะไรได้ประมาณนี้ค่ะ Je sais nager ก็คือฉันว่ายน้ำเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค ต่อไป numéro 9 เดี๋ยวนะคะ ขอจัดระเบียบนิดนึงอะ numéro 9 นะคะ verbe vouloir verbe vouloir นะคะ แปลว่าต้องการนะคะ Je ne veux pas travailler Je ne veux pas travailler ฉันไม่ต้องการทำงานนะคะ โอเค อ่ะ <laughs> ถอนหายใจ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะคะ <laughs> Je ne veux pas travailler นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะข้อ 10 numéro 10 นะคะ verbe venir verbe venir viens me voir ce soir viens me voir ce soir จงมาหาฉันเย็นนี้นะคะ อันนี้เป็นประโยคคำสั่งเป็นประโยค impératif นะคะ สั่งด้วยประธาน tu นะคะ ก็คือจงอ่ะก็คือจงมาพบฉันเย็นนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ ต่อไป numéro 11 นะคะ verbe falloir verbe falloir แปลว่าจะต้องนะคะ verbe falloir กระจายได้แค่ประธานเดียวนะคะ ก็คือประธาน il ไม่ได้แปลว่าเขาหรือเธอนะคะ แต่ว่าแปลว่ามันนะคะ Il faut réviser la leçon Il faut réviser la leçon ก็คือมันจำเป็นที่จะต้องทบทวนบทเรียนนะคะ ต่อไปข้อ 12 นะคะ numéro 12 verbe devoir นะคะ verbe devoir จะเห็นว่า devoir ความหมายเดียวกับ falloir เลย แต่ว่าทำไมคะ verbe devoir ก็คือสามารถกระจายได้ทุกประธานนะคะ แล้วแต่เลยอ่ะยกตัวอย่างประโยคเช่น tu dois apprendre à parler français นะคะ tu dois apprendre à parler français นะคะ เธอจะต้องเรียนพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ โอเค ต่อไป numéro 13 นะคะ verbe croire verbe croire นะคะ แปลว่าเชื่อนะคะ Je ne te crois pas Je ne te crois pas ฉันไม่เชื่อเธอหรอกนะคะ ต่อไป verbe trouver นะคะ verbe trouver แปลว่าพบหรือเจอนะคะ Je ne trouve pas la solution Je ne trouve pas la solution ฉันยังไม่แบบว่ายังไม่เห็นพบกับอะไรนะ <laughs> วิธีแก้ปัญหาเลยอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เห็นเจอแบบว่าการแก้ปัญหาเลยว่าจะแก้ได้ยังไงนะคะ ประมาณนี้อ่ะต่อไป numéro 15 นะคะ verbe donner นะคะ verbe donner Je vous donne trois maisons Je vous donne trois maisons ฉันให้บ้านสามหลังแก่คุณนะคะ สวยและรวยมากอีกแล้วนะคะอ่ะโอเค numéro 16 นะคะ verbe prendre prendre แปลว่าคือแปลว่า take ไปเลยนะคะ ง่ายดีคือมันแปลได้ทุกอย่าง หรือจะเอาง่ายก็ได้หยิบจับถืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสำนวนที่ใช้กับ verbe prendre ก็เยอะนะคะ คือหมายความว่าไม่ได้แปลตามนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็คือแปลตามนั้นแหละ <laughs> ก็คือตามสำนวนที่ว่ามาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ยกตัวอย่างเช่นนี้เลยก็ได้อะ Elle prend sa douche นะคะ Elle prend sa douche ก็คือมันก็มาจาก verbe prendre เห็นไหมคะ prendre sa douche ในที่นี้ก็คือหมายถึงอาบน้ำด้วยฝักบัวแบบนี้ค่ะ แต่บางคนอาจจะใช้ verbe se doucher ก็ได้ se doucher อาบน้ำด้วยฝักบัว อันนั้นก็ใช้ verbe pronominal ไปถูกไหมคะ แต่อันนี้ก็ใช้กับสำนวน verbe prendre อาจจะเขียนมาหน่อยก็ได้ พูดเร็วมาก ทันใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ verbe se doucher นะคะ แปลว่าอาบน้ำด้วยฝักบัว ใครไม่อยากกระจายด้วย verbe นี้ก็ไปใช้สำนวน verbe prendre ก็ได้ก็ prendre sa douche อย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้วจบนะคะ แปลว่าอาบน้ำด้วยฝักบัว ต่อไปนะคะ numéro 17นะคะ ข้อเดี๋ยวนะคะ ข้อ 17 อ่ะ verbe parler นะคะ verbe parler แปลว่าพูดนะคะ Il parle tout le temps นะ Il parle tout le temps ก็คือเขาพูดอยู่ตลอดเวลานะคะ Il parle tout le temps sans arrêter เงี้ยค่ะ แบบว่าพูดโดยไม่หยุดเลยนะคะอ่ะต่อไป numéro 18นะคะ verbe aimer นะคะ verbe aimer แปลว่ารักหรือชอบนะคะ ประโยคคลาสสิกนะคะ je t'aime นะคะ เพิ่มไปนิดนึง je t'aime de tout mon cœur je t'aime de tout mon cœur ฉันรักเธอหมดหัวใจของฉันนะคะ นี่ <laughs> อ่ะ ต่อไป numéro 19นะคะ verbe passer นะคะ verbe passer deux petits chats อ๋อตก s เติม s นะคะอ่ะ deux petits chats passent devant moi deux petits chats passent devant moi แมวตัวเล็กๆ 2 ตัวเดินผ่านหน้าฉันไปนะคะ ต่อไป numéro 20นะคะ verbe mettre verbe mettre แปลว่าสวมใส่ก็ได้หรือแปลว่าจัดวางนะคะ ในที่นี้แปลว่า ตัวอย่างประโยคคือแปลว่าสวมใส่นะคะ มาดูกัน Il fait froid dehors. Je mets un bonnet et une écharpe. Il fait froid dehors. Je mets un bonnet et une écharpe นะคะ ก็คืออากาศร้อนไม่ใช่ <laughs> อากาศหนาวข้างนอกนะคะ ฉันก็เลยสวมใส่หมวกนะคะ แล้วก็ผ้าพันคอ โอเค ต่อไปนะคะ 21 numéro 21นะคะ verbe demander verbe demander แปลว่าถามหรือขอร้องนะคะอ่ะ Je vous demande de vous arrêter นะคะ Je vous demande de vous arrêter ฉันขอร้องให้คุณหยุดได้แล้วนะคะ โอเค ต่อไป numéro 22นะคะ verbe tenir verbe tenir แปลว่าถือหรือจับนะคะ ในที่นี้อ่ะ L'enfant tient la main à sa mère avant de traverser la route. L'enfant tient อะไรเนี่ยเอาใหม่ L'enfant tient la main à sa mère avant de traverser la route นะคะ เด็กๆนะคะ ก็คือจับมือแม่ของเขานะคะ ก่อนที่จะข้ามถนน ต่อไปนะคะ 23นะคะ numéro 23 verbe sembler นะคะ verbe sembler แปลว่าดูเหมือนว่า Tu sembles fatigué aujourd'hui, ma chérie. Tu sembles fatigué aujourd'hui, ma chérie. ก็คือ โอ๊ยวันนี้แบบเธอดูเหนื่อยจังเลยนะที่รักนะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะ numéro 24 laisser นะคะ laisser แปลว่าปล่อยหรือว่าละทิ้งนะคะ Laisse-moi tranquille. Laisse-moi tranquille แล้วก็คือปล่อยฉันอยู่เงียบๆ หรือถ้าให้แรงขึ้นมาอีกนิดนึงก็อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> นะคะ โอเค ต่อไป numéro 25 verbe rester นะคะ verbe rester พักอยู่อาศัย Je reste à la maison toute la journée aujourd'hui. Je reste à la maison toute la journée aujourd'hui. ฉันอยู่บ้านของฉันตลอดทั้งวันเลยนะคะวันนี้ จบได้แล้วนะคะ 25 คำ ซี่ไม่พูดซ้ำแล้วกันให้ย้อนแล้วกันเนาะคลิปจะได้ไม่รู้สึกว่ามันยาว ก็คือมันเน้นอันนี้แล้วกัน คือถ้าเกิดว่ามาดู verbe ตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ทั้งพื้นฐานแล้วก็คนไม่พื้นฐานก็ได้ถูกไหมคะก็คืออ่าน verbe เป็นเมื่อกี้สอนอ่าน verbe ไปแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกแต่งประโยคง่ายๆนะคะ ก็ลอกของซี่มาเลยนี่แหละลอกมาแล้วก็มาฝึกแต่งนะคะ แต่งเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าก็ฝึกใช้ประโยคตามนี้ไปเลยนะคะ แบบง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรเนาะประมาณนี้หรือถ้าใครคล่อง temps แล้วใช่ไหมคะได้ temps อื่นด้วยเลยอะตอนนี้ที่ซี่แต่งอะซี่แต่งเป็น présent ถูกไหมคะมันเป็น temps présent ทุกคนก็เอาไปปรับใช้ใน temps อื่นก็ได้เผื่อใครใช้ อยากจะใช้ passé composé อยากจะใช้อะไรอะ passé récent futur simple หรือ futur proche อะไรก็ได้หมดนะคะ ลองดูประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น EP 1 นะคะ แล้วเดี๋ยว EP 2 ขอลงคลิปพรุ่งนี้ละกันนะคะ โอเคก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ได้เนาะพูดไม่เร็วไปมั้งได้อยู่เพราะว่าก็เน้นการอ่านนะคะ ไม่ทันก็อ่านก็เปิดซ้ำอ่านอ่านตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เองนะคะ ถ้าเราฝึกแบบช้ามันจะติดนิสัยช้าไปตลอดนะคะ พยายามพูดพยายามอ่านตามแหละถ้าผิดก็คือย้อนใหม่แล้วก็อ่านใหม่อย่างเงี้ยค่ะนะคะเดี๋ยวมันจะได้เองโอเค ประมาณนี้ไม่พูดมาก หวังว่าจะชอบกันนะคะยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ชอบหรือต้องการเพิ่มเติมอะไรตรงไหนบอกได้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันจนจบสวัสดีค่ะ